รีวิว E24 เครื่อง Toyota 1J ไม่โบเกียร์ออโต้ รถโรงเรียนเดิมนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยหน้าหลังเนี่ยเปิดแอร์อยู่นะ เบาะมีให้ครบเบาะมีให้ครบ มีหมาอยู่หลังรถด้วยใส่เสื้อสีชมพูด้วย ภายในสวยนะครับ เฮ้ยบูทมาแล้ว
ที่พอซื้อได้ก็มีแต่รถพังพัง
โอ้โหวิ่งดีชิบหายเลยครับผมพี่น้องนี่ แลนสี่สายเสีย
รถมันเก่า
นะครับไม้วัดรอบใช้ได้หมดนะครับความเร็วใช้ได้นะครับ
ก็เรา มันรักคลาสสิก
ใช้ได้ทุกอย่าง โอเค รถจอดอยู่อยุธยานะครับไปปลายก่อนเข้าจังหวัดอ่างทองนะครับสายเอเชียกิโลเมตรที่44ตรงข้ามหลวงปู่ทวดนะครับจ่าโน้ตรถเก่าขายเองการันตีขายมาแล้วมากกว่า100คันนะครับ
ทะเบียนก็แหกประกันก็หาย
ให้ดูก่อนเลยไม่มีตัดต่อยาวๆเลยครับ ช่วงล่างดีนะครับไม่มีเสียงเลยมีแต่เสียงเบาะอย่างเดียวนะครับออดแอดออดแอดเนี่ย
จนขาลาย
แต่เสียงอย่างอื่นไม่มีเลย
มีใครเข้าใจบ้าง
เสียงแต่ก็ไม่มีเสียงวิทยุก็ไม่มีครับอ๋อแต่มีครับผม
เก่าอย่างเรา
ตอนนี้อยู่สายเซียกิโลเมตรที่43เข้า44มุ่งหน้าจังหวัดอ่างทองครับ ใครสนใจก็สอบถามโทรเข้ามาได้ครับ 0951455787 นะครับจ่าโน้ตรอรับสายครับผมจัดส่งได้ทั่วประเทศขับส่งเองทุกคันไม่ใช้สไลด์นะครับ ย้ำนะครับขับส่งเองทุกคันไม่ย้ายสไลด์อาจจะมีค่าน้ำมันนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ จะดูปล่อยไหลให้ดูยาวๆนะครับ
ไปโน่นมานี่ก็ไม่ต้องมีใครจับ
ไปแล้ว นะครับความร้อนนิ่งนะครับคันนี้ความร้อนจบนะครับ
อยากจะขับไปด้วยความสบายใจ
แต่น้ำมันไม่จบครับน้ำมันต้องเติมครับผมน้ำมันแห้งเลยครับผมแต่ใช้แก๊สนะครับคันนี้ติดแก๊ส LPG นะ เป็นถังนะครับถังแคปซูล 48 ลิตรหลังรถนะครับ
ขออ้อนวอนท่านผู้หลัก
โอเคนะครับสวัสดีครับ
ผู้ใหญ่ โปรดจงเห็นใจ พวกเราชาว MC